สวัสดีเทรดเดอร์และนักลงทุนที่รัก โครงการอยู่ในการติดต่อกับคุณ GURU.Markets ขอบคุณมากสำหรับการดูรีวิวของเรา ตอนนี้เราจะวิเคราะห์ตัวบ่งชี้พื้นฐานขององค์กรในปัจจุบัน Diamond Offshore Drilling ดู Ticker DO การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Diamond Offshore Drilling ดู อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Other Energo หกสิบหก องค์กรมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปของบริษัท หากจำเป็นคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทที่เป็นปัญหาได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงฐานข้อมูลด้วยโครงสร้าง ticker นั้นฟรีและเปิดกว้าง โปรดแบ่งปันข่าวประชาสัมพันธ์นี้บนเครือข่ายโซเชียลของคุณ ขอบคุณมากสำหรับการโพสต์ใหม่และการสนับสนุนอื่นๆทั้งหมดนี้ช่วยได้มากในการทำงานต่อไป มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Diamond Offshore Drilling Incorporated มีมูลค่า หนึ่งจุดห้าห้า พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ สองร้อยสี่สิบสี่ พันล้านดอลลาร์ Diamond Offshore Drilling Incorporated มีส่วนแบ่งร้อยละ ศูนย์จุดหกสามหก และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า พันล้านดอลลาร์ ด้วยการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลในประเภทย่อยที่ หนึ่งร้อยสิบสอง พันล้านดอลลาร์ Diamond Offshore Drilling Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดห้าแปดสาม เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับการแปลงตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลแล้วเราจะเห็นดังนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Diamond Offshore Drilling ดู ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดหกสามหก การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ ศูนย์จุดห้าแปดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดร้อยละ แปด การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามบัญชีของบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน หนี้สินทางการเงินของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ หนี้สินต่อมูลค่าตามบัญชีอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด ของส่วนของผู้ถือหุ้น ส่งผลให้ภาระหนี้ของบริษัทไม่ดี ลบหนึ่งจุด อัตราส่วนของราคาตลาดของบริษัทต่อกำไรเท่ากับศูนย์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สิบหกจุดห้า ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยมาก การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย แย่มาก ลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือลบสี่สิบล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า สิ่งนี้ไม่ดีสำหรับบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตโดยประมาณโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทคือ หนึ่งจุดสี่ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าหมวดหมู่ย่อย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อรายได้ของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากสำหรับบริษัท การประเมินปริมาณการขายในอนาคตโดยประมาณเปรียบเทียบกับประเภทย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์นี้ ในกรณีนี้ฉันขอให้คุณสมัครติดตามเราและกดกระดิ่งสำหรับคุณเพราะมันฟรีคุณจะช่วยกระจายโปรเจกต์ได้จริงๆ GURU.Markets อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ลบ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบจุดหนึ่ง การประเมินความสามารถในการทำกำไรโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้าเจ็ด ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และข้อเท็จจริงนี้สะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ปัจจุบันของบริษัท Diamond Offshore Drilling ดู มีแนวโน้มที่จะตีราคาใหม่จำนวนเงินทุนตลาดสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทเท่ากับ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมี ห้าแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่ การประมาณมูลค่าตลาดของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานบริษัทคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ เฉลี่ยตามหมวดหมู่ย่อย สามสิบเอ็ดจุดหก พันเหรียญสหรัฐ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณการขายสำหรับพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ สี่เปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเจ็ด โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ ห้า นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงจากการบีบช็อตที่อาจเกิดขึ้น ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ ห้าสิบหก ของบริษัท Diamond Offshore Drilling Incorporated ในหมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ ซี สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในทางเทคนิคแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าต่ำกว่า Diamond Offshore Drilling Incorporated เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Diamond Offshore Drilling ดู และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าหุ้นของบริษัท Diamond Offshore Drilling ดู มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ร้อยละ สิบจุดสอง สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอะไรอย่างแน่นอน แต่คุณต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ก่อนประกาศเกรดสุดท้ายกรุณา เขียนแบบประเมินหุ้นบริษัทของคุณ Diamond Offshore Drilling ดู ในความคิดเห็นต่อรีวิวนี้ ผลลัพธ์โดยรวมเป็นดังนี้ ลบหกจากสิบคะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดหก คะแนน หากมองให้กว้างๆในตลาดสหรัฐโดยทั่วไป เราเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยตลาดหุ้นรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบ หก คะแนนจาก Diamond Offshore Drilling Incorporated มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอนลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการประเมิน Diamond Offshore Drilling ดู GURU.Markets ที่เปิดออเดอร์เพราะ Diamond Offshore Drilling ดู บริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการชมวิดีโอนี้และใช้ระบบช่วยเหลือจาก GURU.Markets คุณเป็นผู้ชมที่เจ๋งที่สุดจริงๆ